นี่นะคะก็เสร็จแล้วเราก็เตรียมเสิร์ฟได้นะคะ ค่ะใครสวัสดีค่ะวันนี้ cookwith wanida นะคะจะทำผัดถั่วพูนะคะ ไม่รู้ว่ามีใครเคยกินไหมเมนูนี้ สมมติมีถั่วพูเหลือเยอะๆนะคะ เราจะเอามาผัดใส่หมู หั่นเล็กๆนะคะหั่นประมาณนี้ นี่นะคะเราเครื่องที่เราเตรียมไว้นะคะผัด ผัดถั่วพลูนะคะใส่หมูบด ก็จะมีถั่วพลูหั่นสไลด์เล็กๆแล้วก็หมูบดพริกแกงแดง ซีอิ๊วขาวกับซอสผสมกันนะคะแล้วก็นมสดนะคะ จะใส่รสดีด้วยนะคะ ตอนนี้กระทะเราก็ร้อนแล้วนะคะ เราก็จะเอาเอ่อพริกแกงลงผัดให้หอมก่อน ผัดพริกแกงในน้ำมันให้หอมแล้วก็เอาหมูลงนะคะ พริกแกงเริ่มหอมแล้วเราเอาหมูลงนะคะ พอหมูเริ่มสุกแล้วเราปรุงรสนะคะใส่ ซอส ใส่รสดีนะคะรสดีกะเอานะคะ แล้วก็เราจะเอาผักลงนะคะ เราจะใส่น้ำมันหอยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็นมสด นมสดคาร์เนชั่นนะคะ ถ้าแห้งไปเราสามารถเพิ่มนมได้อีกนะคะ เราชิมดูถ้าจืดไปเราเพิ่มซอส ให้น้ำประมาณนี้นะคะ เราชิมดูความเค็มพอดีไหม อ๋อลืมน้ำตาล เมื่อกี้นี้ลืมน้ำตาลประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ปิดเตาเลยนะคะ น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ลืมเมื่อกี้นี้ แล้วก็ปิดเตาเลย ประมาณนี้แหละค่ะ นี่นะคะก็เสร็จแล้วเราก็เตรียมเสิร์ฟได้นะคะ ค่ะใครนึกไอเดียอะไรไม่ออกลองเอาเมนูนี้ไปลองทำกินนะคะ หรือมีถั่วพูเหลือเยอะนะคะ ไม่รู้จะทำอะไรกิน เมนูนี้หลายคนอาจจะไม่รู้จัก ดิฉันก็เกือบลืมไปแล้วว่าเคยกินครั้งหนึ่ง มันอร่อยค่ะ ก็เลยไม่ได้ทำนานแล้วลืมไปเลยก็เลยวันนี้มีถั่วพูเหลือก็เลยเอาเอาลองมาทำดูนะคะ ค่ะก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามคลิปอื่นๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ